ฮัลโหล สวัสดีครับ ENjoy คนเดิมนะครับผม ตอนนี้อยู่เกม Killing Floor ภาคสองนะฮะ ก็ไม่ได้เล่นตั้งนานเลยนะ ตอนนี้มีอาชีพใหม่มา ทั้งหมดน่าจะเป็น ห้า อาชีพได้นะ สวัสด Sharpshooter อันนี้กันอะไร กัน Slider ป่ะ ชาร์จไนเกอร์ ช่างแม่ง ไฟเบิร์น เอ่อ ไดโมชั่น อิสโมชั่น เออ ก็คืออาชีพระเบิด ปืนไฟ ปืนพกคู่ แล้วก็ Sharpshooter ตอนนี้เดี๋ยวผมลองมาเล่น Sharpshooter ก่อน อืม คอน อ่ะ เราเป็น Sharpshooter แล้วทีนี้เราก็มาโหมดออนไลน์ ออนไลน์ ออนไลน์ สวยวอลสิ ด่านอะไรบ้างเนี่ย โอเค เป็นสุ่มแล้วกันเนาะ ตัวเป็น hard แล้วกัน สิบ wave ขี้แตกแน่นะฮะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปตอนเล่นครับ ตอนนี้เราเข้าเกมแล้วนะ เดี๋ยววิ่งกดชิปใช่ไหม
Baltic out here.
โอ้ทาง สุดยอดมาก ตอนนี้เราอยู่กันสองคน สองคนสองสหายส วัสดกับ
More Zeds on the way. Start to wrap things up, as they say.
Sharpshooter โอ้ยมันไกลยังวะ สิบเก้าวิ
You earned the money. Now spend it.
เกาะเกาะลูก เฮ้ย ใช้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวงงงง
Hurry up.
เกาะ
Zeds are getting closer. Break time's over.
เอาเปลี่ยน หน้าใหม่ผมงงเลย วะ
Get back to work. More Zeds inbound.
ระยะลายปืน
We're inside a nineteen fifties. Reloading!
Reloading มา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  มา
I'm a bit skint, but that's never mattered.
ต้องเชื่อมไหมเนี่ย
Oh!
เฮ้ย
Hear that sting? New mag, cover me. Stay sharp, I'm reloading. See that? You're going down.
That's solid start, but many Zeds remain.
โอ๊ย
Simple perfection.
หัวแตกหัวแตกหัวแตกทั้งมึง โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหลือห้าสิบนัด
Nearly cleared this batch out.
ยัด
Nice work.
ยัดยัดยัด
We can reopen the trader pod soon.
อือหือ เหลือสี่ตัว
I'm tired of this bull. Let's take the fight to them. Every I fight worse. Get in, damn it.
เดี๋ยวเดี๋ยวลองระเบิดดิระเบิดเลยวะตัวนี้
Glad to see you made it through.
อ๋อระเบิดน้ำ แข็ง
Make for the pod and gear up.
เจ๋ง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 
You are officially poor. My top tip, earn more.
วิ่งวิ่งวิ่ง ความรู้สึกนี่ ถ้าคนเคยเล่น Killing Floor ภาค แรกนี่จะรู้สึกได้แบบว่า
Glad you made it back. Don't bleed on anything.
แตกต่างกันนะ
Keep doing what you're doing.
ก็มีแค่นี้เองเหรอสุดนี้
Uh-huh.
เจอได้ร้อยเดียวอ่ะ
Final choices, people. Enemies on the scope.
A gun that won the way.
You earned the money. Now spend it.
มันนี้มันนี้มันนี้ สิบเวฟ
Bonjour. Come and get your tools of trade.
ชื่อปืนอะไรวะ
All Zeds on the scope. Back to it, mes amis.
ฉีดให้ เพื่อนไงวะ
All dressed up in no.
ฉีดให้เพื่อนไงวะ
We all okay? Felt
โอ๊ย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 เดี๋ยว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 โอ๊ยโอ๊ยตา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 ยโอ้โหตายเลยครับ โอ้ my god อะไรวะ ตายจนได้
I've got the feeling we're not alone.
ตายแล้วอีกหนึ่งนะครับ เหลือสวาดตัวหนึ่ง อ้าวแพ้เลย my god ได้อะไรมาบ้างเนี่ย โอเคครับ ก็จบไปเพียงกับคลิปสั้นๆนะครับผม เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะครับ อันนี้มาทดสอบกันก่อนเพราะไม่ได้เล่นนานมากนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ